ทุกคนเคยไหมครับ ยิ่งคิดยิ่งกังวล แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พระเยซูบอกว่าต่อให้เรากังวลแค่ไหนก็ไม่สามารถยืดชีวิตเราให้ยาวขึ้นได้เลย แล้วเราจะทำอย่างไรดีกับความกังวลนี้ ลองมาฟังด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Christ Cafe วันนี้เรามาถึงวันที่ 6 ของซีรีส์คำตอบของพระเจ้าต่อความกลัว ความกังวล และความวิตกกังวลแล้วนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ อธิษฐานและให้พระเจ้าดูแลความกังวลของเรา ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้นำเนื้อหามาเรียบเรียงและเล่าจากแผนการอ่านพระคัมภีร์ในแอป YouVersion ผู้เขียนก็คือ Greg Laurie จาก Harvest Ministries นะครับ ถ้าใครอยากอ่านต้นฉบับเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม และถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ เอาล่ะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ที่บ้านผมเนี่ยมีเครื่องให้อาหารนกเล็กๆอยู่หลังบ้านครับ ทุกเช้านั้นนกนั้นจะบินมากินเมล็ดพืชจากถาด หรือบางทีก็จิกเก็บจากพื้นดิน และเชื่อไหมครับว่านกเหล่านี้เนี่ยไม่เคยตั้งคำถามกับผมเลยว่า วันนี้อาหารจะมีพอไหม แต่ก็ยังร้องเพลงทุกเช้าเหมือนเดิมนะครับ นกเหล่านี้ และพระเยซูเองก็เคยสอนเรื่องนี้ ตอนที่พูดเทศนาบนภูเขาที่กาลิลีนะครับ โดยรอบๆพระเยซูนั้นมีทั้งเสียงนกร้องและดอกไม้ป่าที่งดงาม และพระเยซูได้ใช้ภาพง่ายๆ ที่ทุกคนในเวลานั้นจะได้มองเห็นตรงหน้าเพื่อสอนว่า จงดูนกทั้งหลายบนฟ้า พวกมันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เก็บไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านเลี้ยงมันอยู่ ท่านไม่ประเสริฐกว่านกเหล่านั้นหรือ มีใครบ้างที่โดยความกังวลจะทำให้ชีวิตยืนนานขึ้นอีกนิดหนึ่งได้ ประโยคนี้เขียนอยู่ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 26 ถึงข้อที่ 27 ลองคิดดูนะครับ นกน้อยเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็นั่งรออาหาร แต่นกน้อยเหล่านี้เนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ก็คือบินออกไปหาอาหาร แล้วพระเจ้าก็ดูแลส่วนที่เหลือ ภาพนี้สะท้อนชีวิตเราทุกคนมากเลย เราทุกคนนะครับก็ต่างทำหน้าที่ของเราได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เกินกำลังของเรา สิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะดูแล และมีคำกล่าวหนึ่งจากมาร์ตินลูเทอร์ เคยพูดไว้ว่า จงอธิษฐานและให้พระเจ้ากังวล จริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าพระเจ้ามีความกังวล แต่หมายถึงเราไม่จำเป็นต้องแบกความกังวลไว้เอง เราสามารถอธิษฐานและฝากมันไว้กับพระองค์ได้ แต่อย่าลืมนะครับ เราทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่ พระธรรมฟีลิปปีนะครับบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 7 ได้พูดย้ำเรื่องนี้ว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของทุกคนไว้ในพระเยซูคริสต์ และนี่คือคำตอบของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์นะครับ เปลี่ยนความกังวลเป็นคำอธิษฐาน แล้วพระองค์จะประทานสันติสุขให้เรา เชื่อนะครับว่าครั้งต่อไปที่เรานั้นมีความกลัว ความกังวลเข้ามา อยากให้กำลังใจทุกคนว่า อย่าเก็บมันไว้เป็นภาระ แต่เปลี่ยนเป็นคำอธิษฐาน มองที่พระเจ้า และปล่อยให้พระองค์ดูแลแทน และสิ่งที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราทำเต็มที่แล้วก็คือ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ ขอบคุณที่พระเจ้าคอยดูแลชีวิตของพวกเราทุกคนในสิ่งที่เกินกำลังของเรา วันนี้เราขอฝากความกังวลและความกลัวทั้งหมดไว้กับพระองค์ ขอพระเจ้ามอบสันติสุขแท้จริงให้แก่ใจของเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน และคำถามที่สำคัญที่อยากฝากทุกคนวันนี้ก็คือ เราจะเลือกแบกความกังวลไว้เอง หรือจะอธิษฐานแล้วให้พระเจ้าดูแลแทน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟัง Christ Cafe ในวันที่ 6 นี้นะครับ อย่าลืมติดตามวันที่ 7 ต่อไปนะครับ และผมอยากชวนทุกคนให้คอมเมนต์เล่าไว้ด้วยว่า เวลาที่ทุกคนเจอความกังวล จะเลือกจัดการความกังวลเหล่านี้อย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอเป็นกำลังใจและขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ